พระเดชพระคุณแล้ว ในลำดับจากนี้ไปก็จะเป็นการอ่านหมายรับสั่งแล้วก็นำเรียนลำดับนี้ไปให้ขอเจริญพรท่านพิชาญดาทุมมานายอำเภอสองดาว ได้นำเรียนได้อ่านหมายรับสั่งแล้วก็ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อุไรวรรณ ปานทโชติ ได้นำเรียนถวายประวัติองค์หลวงปู่ตามลำดับขอเจริญพร
007 สำนักพระราชวัง 29 กุมภาพันธ์ 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ พระครูภาวนาสาธุกิจ
เรือรอเรือ
ชนะ อุตตมลาโภ ณ เวรชั่วคราว วัดถ้ำอภัยดำรงธรรม อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร วันที่ 22 มีนาคม
23
2567 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที
13เด้อมื้อนี้
เชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน วันเสาร์ที่ 23 มีนาคม
โอ้มื้อนี้
2567 เวลา 15 นาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่ กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ พระครูภาวนาสาธุกิจ
บ่มีรอเรือแล้ว
ชนะ อุตตมลาโภเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกรอบเพลิงพระราชทาน ที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์ สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
คือบ่สาธุ นำเรียนประวัติลง
หลวงปู่ชนะ อุตตมลาโภ วัดถ้ำอภัยดำรงธรรม ถ้ำพวง ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร
บ่ปานอ่านบทอาขยาน
หลวงปู่ชนะ อุตตมลาโภ มีนามเดิมว่า ชนะอุดมลาภ เกิดวันอาทิตย์ขึ้น2 ค่ำเดือน 11 ปีมะเมีย ตรงกับวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2585 ณ บ้านขาม ตำบลค้อใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เป็นบุตรคนโตของนายเหมและนางคำอุดมลาภ มีน้องร่วมสายโลหิตสองคนคือนางเตรียมพร้อมใจ และนายเยี่ยมอุดมลาภ ชีวิตฆราวาส ท่านจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านขาม หลังจากจบการศึกษาแล้วได้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมช่วยบิดามารดา ต่อมาท่านได้สมรสกับนางทองสวัสดิ์โลลาสา มีบุตรธิดาสองคนคือ นางเมตยาศรีชัยวงศ์และนายสุเวศอุดมลาภ ในขณะที่ท่านมีอายุ 22 ปี ได้หวนคิดถึงความทุกข์ในการครองเรือน แล้วจึงเกิดความสลดสังเวชอย่างยิ่ง พร้อมกันนั้นก็เกิดความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า จึงได้ขอบวชกับพระอาจารย์คล้าย คานรโต เจ้าอาวาสวัดป่าสุจินประชาราม บ้านผาอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ท่านได้ฝึกหัดคำของอุปสมบท และเรียนรู้ข้อวัตรปฏิบัติจากพระอาจารย์คล้ายเป็นเวลา 5 เดือน การอุปสมบท หลวงปู่ได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดศรีสว่างแดนดิน
เริ่ม
เมื่อวันที่
โบสถ์เดียวกันปะ
22 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2507 เวลา 15:09 น.โดยมีพระครูศรีภูมานุรักษ์
โบสถ์เดียวกันปะเนี่ย เดือนเดียวกัน
คำมีสุวรรณสิริ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์คล้ายคานรโต
นี่ไง
เป็นพระกรรม
มา
วาจาจารย์
อะไรนี่
พระมหาเอื้อนทิโตพโย
บอก นี่เด้
เป็นพระอนุสาวนาจารย์
บอก โอเคครับ
ได้รับสมณฉายาโดยภาษามคธว่า อุตตมลาโภ แปลว่าผู้มีลาภอย่างสูงสุด
จะบอกอย่างไร
การจำพรรษาและการเที่ยววิเวก
เจ้าอ่านประวัติอยู่นำเรียนประวัติ
หลังจากอุปสมบท หลวงปู่ได้จำพรรษาที่วัดสุจินประชาราม กับพระอาจารย์คล้าย1 พรรษา ครั้นหลังจากออกพรรษาเสร็จแล้ว ท่านได้เที่ยววิเวกยังสถานที่ต่างๆ เพื่อศึกษาธรรมะภาคปฏิบัติกับพ่อแม่ครูอาจารย์หลายรูป เช่น หลวงปู่ฟั่น อาจารโร หลวงปู่บัวสิริปุณโญ หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่พระมหาปิ่นชริโต หลวงปู่พระมหาบุญมีสิริทโร หลวงปู่วันอุตตโม หลวงปู่สิงห์ทองธรรมวโร เป็นต้น โดยท่านได้จำพรรษาที่วัดถ้ำพวงหลายครั้ง และเป็นระยะเวลานาน ก่อนจะสร้างวัดภาวนาสมณกิจ หรือวัดป่าดอนบักอึที่บ้านขวาว ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม และอยู่จำพรรษาจนถึงปัจฉิมวัย จนกระทั่งเริ่มอาพาธท่านจึงย้ายมาพักจำพรรษาที่วัดถ้ำพวง ซึ่งท่านเคยพำนักมาแต่เดิม และเลือกที่จะมรณะณวัดถ้ำพวงแห่งนี้ การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ หลวงปู่เป็นผู้ทำคุณประโยชน์แก่พระศาสนาและสังคมอย่างกว้างขวาง ท่านได้บริจาคทุนทรัพย์เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ แก่โรงพยาบาลต่างๆ รวมเป็นเงินประมาณ 10 ล้านบาท นอกพระครูภาวนาสาธุกิจ หลวงปู่ชนะอุตตมลาโภ เพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษอีกด้วย สมณศักดิ์และเกียรติคุณที่ได้รับ วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นโท ฝ่ายวิปัสสนาธุระในราชทินานามที่พระครูภาวนาสาธุกิจ วันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ได้รับการคัดเลือกจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นบุคคลดีเด่น รางวัลพระธาตุนาดูทองคำ ประเภทบุคคลผู้ทำประโยชน์แก่มหาวิทยาลัย ประจำปีพุทธศักราช 2566 การอาพาธ เมื่อปลายปีพุทธศักราช 2554 หลวงปู่อาพาธด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ เข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลรามาธิบดี กรุงเทพมหานคร ต่อมาแผลผ่าตัดเกิดการอักเสบติดเชื้อ ท่านจึงได้เข้ารับการผ่าตัดอีกครั้ง ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น จากนั้นหลวงปู่ได้มาพักรักษาตัวที่วัดถ้ำพวง เป็นเวลานานถึง 6 พรรษา เมื่อปีพุทธศักราช 2565 หลวงปู่อาพาธอีกครั้งด้วยโรคหลอดเลือดในสมองตีบ ท่านได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น และได้มรณภาพด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เวลา 17 นาฬิกา ณ กุฏิของท่านที่วัดถ้ำพวง ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร สิริรวมอายุได้ 81 ปี 4 เดือน 16 วัน ครองสมณเพศได้ 59 พรรษา
อืม อะ
ได้เจริญจิตภาวนา โดยนั่งในท่าสงบเป็นเวลาสมควรกับรัตนาและเจริญพร ได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสกุลไตรประธานกราบรัตนาด้วยความเคารพอย่างสูง
ซูม ซูมด้วยมือ จักหน่อย ปกติเขาสิใส่จอเบิ่งได้ บ่ได้ใส่ เพิ่นพักนำบ่ เพิ่นพักนำบ่ ฮะ บ่อ๋อเพิ่นว่าคือบ่ได้มันปู่อินตองบัด ฮะ บ่ได้ไปนี่คือเห็นว่าเจ้าคณะภาค คือว่าเจ้าคณะภาคสิไปบรรจุได้ล่ะ นะ จังว่าเดี๋ยวว่ามันเจ้าคณะภาคก่อนมานี่ก็ ฮะ นะ ฮะ มื้อนี้ เอ้า
ในลำดับนี้ไป
เขาคือประกาศเอิ้นอยู่ว่าปู่อินตองมาขึ้น
ท่านประธานในพิธีก็จะได้ประกอบพิธี
เห็น
รับ ต่อเชื้อกองเพลิงพระราชทานเพื่อประกอบพิธีพระราชทานตามลำดับ
เออ ฮะ จังว่าน่ะว่าเพิ่นไปเป็นผู้บรรจุได้ล่ะเพราะ ว่าเจ้าคณะภาคบรรจุได้
ทุกท่านที่เป็นข้าราชการปกติข่าวเกียรขึ้น และเป็นประธานฝ่ายฆราวาสวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับ และพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานก็จะนำคณะสงฆ์นั้นวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับ
ไป
กล่าวกับรัตนาพระเถรานุเถระทุกรูปได้เมตตาขึ้นวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับ หลังจากที่พระเถระท่านรับไม้จิตไม้จันทร์ ก็สามารถติดต่อรับที่กองบริการได้
เอาบ่ขึ้นไปบ่แกโซ่นะตัว
ในนามของพระเดชพระคุณพระเทพสุรัตน์ปราศรีเจ้าค่ณะจังหวัดสกลนคร
บ ฝาก ใกล้ๆนึง
พระเดชพระคุณ พระราชวชิรโสภณรองเจ้าคณะจังหวัดนครองค์หลวงปู่เคน ขอด้วยพระมหาเถระเจ้าคณะผู้ปกครอง
อ๋อ
หากว่ามีประการประกาศใดถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณผู้เป็นเจ้าคณะภาค เสร็จสิ้น เจ้าหน้าที่กองพิธีการก็จะได้ถอนหีบเชิงชายพระราชทานจากสถานที่เพื่อจุดประชุมเพลิงตามลำดับ โดยจะนิมนต์องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน ประกอบพิธีขอขมา ซึ่งในการขึ้นการลงนะครับผมสามารถลงฝั่งซ้ายมือขึ้นในด้าน หน้าประรำพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ณส่วนหนึ่ง ส่วนญาติโยมเราเจริญพรวางที่กระบะสีทองได้เลยนะตอนนี้ อย่างเป็นระเบียบเพราะไม่ให้คุณโยมขึ้นวางในชั้นบนตอนนี้เรียนเชิญวางไม้ขีดที่ได้รับจากคณะกรรมการหรือกองบริการได้วางไปเลยเพราะว่าจะเป็นการระบายคณะลูกศิษย์ที่เดินทางมาจากที่ใกล้ที่ไกล ส่วนข้าราชการชุดปกติขาวที่นั่งในเต็นท์จะมีกระบะด้านหน้าโต๊ะสีขาวที่ด้านหน้าท่านผู้ว่าราชการนั่งอยู่สามารถวางตรงด้านหน้านี้ได้
เอาปูเอาสวนกันสวนกัน เออไป บุ้ง ไปนะ บ่มีดีแห้งดีกา
อาจารย์ยังแข็งแรงอยู่
โอ้ยแข็งแรง เดี๋ยว ขอทางหน่อยขอทางหน่อยไปเอากล้องก่อน ขอทางเข้าไปนั่นนี่ เอออยากนั่นเว้ย ไรล่ะ
โอ้เนาะตัวน้อยดีเนาะ
โอ้โห
ตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นชื่นบานไปด้วยการทั้งนั้นว่าอย่างนั้นเถอะเพราะความพร้อมเพรียงสามัคคีของพวกเราคณะสงฆ์นั่นเองตลอดถึงพี่น้องญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคนที่มาร่วมงานในคราวนี้ด้วยเรียกว่าเรามาร่วมกิจกรรมบำเพ็ญกุศล เป็นการรำลึกถึงคุณูปการของหลวงปู่ชนะหลวงปู่ชนะอุตมะลาโภ ที่ท่านจากพวกเราไปตามกาลและเวลาเพราะฉะนั้นการที่มางานศพให้เรามี ให้เรามีความหมายอยู่สามอย่างหนึ่งเป็นการรำลึกถึงผู้วายชนคือผู้มรณะคือหลวงปู่ชนะอุตมะลาโภสองเป็นการรำลึกถึง
ยังล่ะ ไม่
บุญบารมีที่ท่านได้สร้างสมอบรมมาและสามเป็นการรำลึกถึงมรณสติ คือกรรมฐานชนิดหนึ่งว่าอย่างนั้นเถอะ มรณสติคือการระลึกถึงความตายที่จะมาถึงตน อันนี้เป็นกรรมฐานชนิดหนึ่ง นี่นะ อันนี้เรียกเป็น ที่สุดของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิตผู้ใดใครผู้หนึ่งคนยากจนเข็ญใจก็ตกอยู่ในสภาวะเดียวกัน วาระสุดท้ายแห่งการสิ้นลมปราณพวกเราก็มอบให้พระเพลิงเป็นผู้ทำหน้าที่แทนพวกเราว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยอันนี้เป็นจุด สุดท้าย ของชีวิตเพราะฉะนั้นก่อนที่จะมาถึงตรงนี้หลวงพ่อชนะท่านก็บำเพ็ญกุศลของท่านเต็มที่เต็มความสามารถได้เสียสละความเป็นฆราวาสญาติโยมเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส
โอ้คือคักแต่ว่า ฮะ
เป็นการสืบสานพุทธศาสนามาจนถึงอายุ ไขไว้งั้นเถอะ
เอาท้ายได้เด้งามโคตรงามแต่เด้ท้าย
81 ปีเนี่ยท่านเข้าสู่ผ้ากาสาวพัสก็ประมาณ
รถมันบ่ได้ยินเสียง
59 ปี เนี่ย เดี๋ยวท่านได้ทำหน้าที่ของท่านสมบูรณ์บริบูรณ์พูนผล เพราะฉะนั้นพวกเราก็เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าพวกเราเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสไม่ได้ พวกเราก็เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลพุทธศาสนามาโดยตลอดพุทธศาสนาจะเจริญสถาพรมาถึงพวกเราในปัจจุบัน ก็อาศัยพวกเราทั้งสองฝ่ายนั่นเอง โดยส่วนใหญ่ปู่จะลืมพูดถึงภิกษุณีนะ ที่จริงภิกษุณีก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในยุคสมัยครั้งพุทธกาล โดยส่วนใหญ่ปู่จะพูดถึงหมู่พระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาแต่ลืมคำว่าภิกษุณีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้จะพูดถึงคำว่าภิกษุณี ภิกษุณีก็เป็นบริษัทหนึ่งที่อุปถัมภ์ค้ำชู พุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสถาพร ภิกษุสถาบันภิกษุสถาบันภิกษุณีสถาบันอุบาสกสถาบันอุบาสิกา
โนนแดงเศร้า
สี่สถาบันนี้เราเป็นผู้รับผิดชอบพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธศาสนาจึงเดินทางมาถึงปัจจุบันนี้ก็เพราะอาศัยบริษัททั้งสี่นี้เอง เป็นผู้รับผิดชอบพุทธศาสนาว่าอย่างนั้นเถอะภิกษุณีก็เป็นกำลังสำคัญเหมือนกัน ในสมัยครั้งพุทธกาลจะมีภิกษุณีผู้หญิงเข้ามาบวชเป็นพระว่าอย่างนั้นเถอะเรียกว่าเป็นภิกษุณี ภิกษุณีนี้ก็ มีโอกาสได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเหมือนอย่างผู้ชายว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ย
งานพระราชทานเพลิงศพพระครูภาวนาสาธุกิจชนะอุตตมลาโภ
ภิกษุณีเกิดขึ้นก็ไว้พระเจ้าสุโธทนะ ปรินิพพานว่าอย่างนั้นแต่ทำไมถึงว่าปรินิพพาน พระเจ้าสุโธทนะพุทธบิดานี้ก่อนที่จะสิ้นลมปราณเนี่ย
อืม
พระพุทธเจ้าของเราไปแสดงธรรมโปรดพระเจ้าสุเป็นพระอรหันต์จึงถือว่าเข้าสู่พระนิพพานไง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เข้าสู่พระนิพพาน อันนี้เป็นหน้าที่พระพุทธเจ้าที่ได้ช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์ พระนาง สิริมหามายาพุทธมารดาและพระเจ้าสุโธทนะพุทธบิดา จนพระเจ้าสุโธทนะก่อนสิ้นลมปราณก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ว่าอย่างนั้นเถอะพอสำเร็จแล้วก็มอบภาระหน้าที่ ให้แก่ผู้ที่จะสืบสาน รักษ
ไม่ยังล่ะ
าการครองราชย์
กดลงบ่
องค์ต่อไป เสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็มอบให้ ลูกหลานผู้หนึ่งที่เห็นว่าเป็นผู้จะสืบทอดสืบต่อ พอมอบอามักโคตมีเถรีซึ่งเป็นพระนานางของ สิทธัตถะราชกุมารนั่นแหละ ขอบรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุณีชุดแรกว่าอย่างนั้นเถอะ พร้อมทั้งบริวารนี่แหละในที่สุดพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตให้ผู้หญิงบวชในศาสนาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานี่แม้ที่ไปที่มาของภิกษุณีนะ หลังจาก ภิกษุณีได้อุปสมบทแล้วไม่นานปฏิบัติธรรมก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไปเรื่อยๆ จากนั้นก็มีผู้มีบุญมีบารมีเข้าสู่ ร่มผ้ากาสาวพัสเข้า อุทิศตนเข้าสู่ บวชเป็นภิกษุณีได้ สืบทอดสืบต่อพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสถาพรมามากมายมหาศาล ในยุคนั้นสมัยนั้นว่าอย่างนั้นเถอะมีเรียกว่าโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพูดถึงภิกษุณีวันนี้ปู่จะพูดถึงภิกษุณีภิกษุณีก็เพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสถาพรมาถึงจนพวกเราปัจจุบันนี้ นี่เรียกว่าเป็นนักบวชนามผู้หญิงว่าอย่างนั้นเถอะ นักบวชนามผู้หญิงก็มีสิทธิ์มีอำนาจมีฐานะหน้าที่ที่จะต้องสำเร็จมรรคผลได้เหมือนอย่างนักบวชผู้ชาย เพราะนั้นพระพุทธองค์จึงเปิดโอกาสให้ผู้หญิงได้เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส บวชเป็นภิกษุณีมาตั้งแต่สมัยนั้นจนมาในระหว่างกึ่งกลางภิกษุณีก็อันตรธานหายไปว่าอย่างนั้นเถิดเนี่ย พอภิกษุณีอันตรธานหายไปก็ยังเหลืออยู่3สถาบัน คือสถาบันภิกษุสถาบันอุบาสกสถาบันอุบาสิกาทั้ง3สถาบันนี้เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลเทิดทูนพระพุทธศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนมาถึงพวกเราในปัจจุบันว่าอย่างนั้นเถิดที่บัดนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราในปัจจุบันนี้ ที่ต้องช่วงรับสืบทอดสืบต่อพุทธศาสนา ขอให้พวกเราทั้งหลายทั้งสองฝ่ายนี้เป็นผู้เข้มงวดกวดขันรักษาศาสนาของสัมมาสัมพุทธเจ้าให้อยู่คงเส้นคงวา
เอ้าเห็นจันสมอยู่บ่
หนาแน่นก็จะเป็นมรดกตกทอดไปถึงลูกถึงหลานของพวกเราอัน้ยาวไกลนี่เอง
สมมันม่วงมาอยู่บ่ โอ เพิ่นนี่บ่เข้าหมู่เลยนี่เนาะ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็เป็นโชคดีของพวกเราทั้งหลาย เป็นผู้มีศรัทธามีความเลื่อมใสพร้อมที่ตั้งประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
เออ อีหลายเด้ขี้หลาย
รักษาศาสนาให้ยืนยงคงถาวรสืบต่อไปเป็นมรดกอันล้ำค่าเหมือนอย่างบรรพบุรุษของพวกเราทั้งหลายทุกท่านทุกคนนั่นเอง
แต่โดนแล้วบ่ ฮะ
ทีนี้ก็เข้ามาหา
มาฮอดแต่โดนแล้วบ่
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมา
มาแต่งานมาแต่สวด
ไม่มีใครที่ต้องยั่งยืนถาวรเกิดแก่เจ็บตายเป็นกฎธรรมชาติของโลก
มาติการบ่ ฮะ บ่มาก่อนอยู่ผมบ่เห็นเนาะ
ขอยกตัวอย่าง
มาหลาย
อริราชธาตุศพของหลวงปู่ชนะอุตตมะลาโภ
ฮะ
พระเพลิงกำลังเผาผลาญอยู่ในขณะนี้นี่เรียกว่าเป็นสัจธรรมเราทุกคนก็อยู่ในสภาวะเดียวกัน
แม่ง
เราทุกคนก็ถือว่าอยู่ในสภาวะเดียวกันคือเกิดแก่เจ็บตาย
ว่างั้นเถอะ
เป็นกฎธรรมชาติของโลกของสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงเพราะนั้นให้เราพิจารณาให้เกิดความสลดสังเวชในจิตในใจ ไม่ว่าพวกเรามีกำลังอายุยังมีลมหายใจในขณะนี้ สักวันหนึ่งก็จะเป็นเหมือนอย่างหลวงปู่ชนะอุตตมะลาโภนี่เอง ต่างแค่ว่าช้าหรือเร็วแค่นั้นเองที่ก่อนที่ไปถึงตรงนี้ขอให้พวกเราทั้งหลายจงไขว่คว้าหาบุญหากุศลหาบารมีมาเป็นที่พึ่งทางใจของพวกเราให้เต็มที่เต็มความสามารถทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่าสักวันหนึ่งเราก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน ไม่มีใครที่จะต้องหลีกเลี่ยงได้ว่างั้นเถอะ ในเมื่อเราไม่มีใครที่จะต้องหลีกเลี่ยงได้ เราก็ต้องเตรียมกายเตรียมใจของเราให้เข้าสู่สภาวะ แห่งบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงอันที่เราสมควรจะได้จะมี เป็นต้นว่าทำบุญให้ทานรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ภาวนาพุทโธพุทโธ อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราทั้งหลายทุกท่านทุกคนนั่นเองขอให้เราได้ทำหน้าที่ของเราสมบูรณ์บริบูรณ์อย่าให้บกพร่อง
ของแท้ได้เนี่ยเนาะ โอ้
ต่อเกียรติและศักดิ์ศรีฐานะแห่งความเป็นมนุษย์ฐานะแห่งความเป็นลูกชาวพุทธของเรา ลูกชาวพุทธของเราเป็นผู้ยอมรับนับถือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราจะพากันทำบุญสร้างบารมีให้เกิดขึ้น เต็มที่เต็มความสามารถของใครของมันบุญบาร